สวัสดีครับผมพีทครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันนะก็เป็นวันที่ 2 มิถุนายนแล้วก็เป็นการเข้าสู่เริ่มต้นเดือนใหม่ของกลางปีแล้วนะครับก็ราคาทองคำเมื่อวานก็เคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้นะใครที่ได้ bet buy มันประมาณ 1955 ก็น่าจะได้เล่นรอบเด้งอยู่ราคาก็ดีดค่อนข้างแรงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าทองคำจะเป็นยังไงแล้วก็ทะลุโซนแนวต้านที่ให้ไว้ก็คือ break ขึ้นมาได้เลย break high ขึ้นมาได้นะตอนนี้ก็คือมองว่าเทรนเริ่มมีการเปลี่ยนเราไปดูว่ามันมีมุมมองอะไรที่จะพอวิเคราะห์แล้วหาจังหวะในการเทรดได้บ้างนะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับเดี๋ยวใครที่สนใจก็กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมไว้นะครับใครที่เทรดทองคำคริปโตนะครับ เลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับเราจะมีในส่วนของตัวช่องทางการติดตามนะครับตรงนี้เลือกไปที่ในส่วนของตัวรายกลุ่มพูดคุยแผนนะใครที่สนใจมุมมองของสถานการณ์การเทรดทองคำคริปโตต่างๆเนี่ยสามารถทักเข้ามาในนี้ได้ตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับเรียนรู้เรามีคลิปวิดีโอในเรื่องของการแชร์มุมมองของสถานการณ์ให้ทุกวันนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับตัวนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับกลับมาที่ในส่วนของกราฟของทองคำกันนะครับเราพูดไปแล้วภาพของเมื่อวานนะในภาพของมันเรามาดูภาพของ ตัวย่อย time frame ย่อยเลยครับ ในส่วนของตัวราคาทองคำนะตอนนี้เราเห็นราคา frame มันเนี่ยมีโอกาสที่จะ พักตัวลงต่อหรือเอาจะออกข้างนะถ้าเราดูจากทรงตอนเนี้ยนะซึ่งเราตามเทรนขาขึ้นจุดนี้อยู่ถือว่าตามก็คือกรณีที่อันแรกก็คือ wave 5จบแล้วก็คือปรับตรง ABC กับอีกเคสหนึ่งก็คือชุดนี้อาจจะเป็นแค่คลื่น1แล้วก็ปรับ A แล้วเป็น B strong แล้วก็อาจจะเตรียมปรับขา C เพื่อเตรียมเป็นคลื่น2เพื่อขึ้น คลื่น3ในอนาคต ประมาณนี้ทั้งสองเคสจะมีความต่างกันตรงที่ชุดนั้นจะเป็นการพักตัวเพื่อลงต่อส่วนเคสนี้จะเป็นการปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนเดิมนะครับ ในภาพระยะสั้นเราไปดู time frame week ต่อครับ time frame week เราเห็นแล้วโครงสร้างของราคาตัวเนี้ย ราคาลงมาเป็นเทรนชุดนี้นะครับว่าราคาก็ค่อยๆซึมลงมานะ ซึมลงมาจากสุดสูงสุดเห็นไหม ซึมลงมาแล้วก็มีการเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวถ้า week นี้ปิดแบบนี้ได้สัปดาห์หน้าอาจจะลุ้นรอบของการ rebound ได้อยู่นะครับเป็นเรื่องของการ rebound ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าทำตัวดีมีปัจจัยสนับสนุนก็อาจจะเป็นการปรับตัวเป็นขาขึ้นต่อได้แต่เพราะภาพระยะกลางก็คือเทรนขาขึ้นก็คือยังได้เปรียบถ้าเราตีเป็น trend line ก็น่าจะอยู่ในแนว ของ trend line ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ยังอยู่ในแนวของ trend line ซึ่งชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็นกรอบของ trend line แบบเป็นเทรนแบบนี้ก็ได้ก็คือเป็นหนอน A B C A B C X A B C แบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเพราะฉะนั้นภาพระยะสั้นขาขึ้นก็ยังลุ้นได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาตามดูต่อว่าชุดนี้มีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวจบแล้วส่วนตัวมองว่า segment ที่ลงมาเนี่ยมีโอกาสจบแล้วนะ ตอนนี้เราน่าจะยังอยู่ในการแยก segment นะอยู่ที่ว่าจะเป็นการแยกเพื่อลงต่อหรือว่าจะเป็นการแยกเพื่อขึ้นต่อตอนนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันตรงนี้ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าขึ้นต่อตามเทรนเดิมก็คือไม่ควรใช้เวลานานก็คือเทียบกับภาพเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณเนี้ยน่าจะพอเป็นทรงชุดเดียวกันได้อยู่แต่ถ้ากินเวลาออกข้างนานๆระวังอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อลงต่อได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูต่อว่าชุดนี้จะ rebound ได้ถึงไหนนะมาจุดเริ่มต้นของชุดนี้ไปนะที่1931นะครับ แล้วเราไปดู time frame day ต่อครับ เราดับมาดู time frame day เราจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ยเริ่ม มีการส่งสัญญาณอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยใน segment เนี่ย ผมมองมันเป็นชุดเดียวกันมองว่าเป็นชุดเทรนเดียวกันก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นเทรนเดียวกัน ส่วนชุดที่ขึ้นมาเนี่ยผมดูแล้วว่าในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยอาจจะใช้เวลาน้อยนะแต่ว่าในเรื่องของระยะทางเนี่ยมัน ดูเยอะนะเมื่อเทียบกับชุดก่อนหน้า ผมก็เลยมองว่า มีโอกาสนะที่ เทรนขาลงก่อนหน้าเส้นเนี่ยอาจจะจบซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นรอบของการ rebound นะครับอาจจะเป็นรอบของการ rebound อยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าจะย่อ เพื่อไปต่อหรือว่าจะเด้งเพื่อลงต่อแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาตามต่อผมก็เลยมาตามดูชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก่อนเมื่อวานเนี่ยที่เราบอกว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ได้ขาขึ้นจะกลับมาได้เปรียบซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้ละมีโอกาสที่จะลุ้นแต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ ใครที่ตามเป็นมุมมองของขาลงอยู่ในภาพเคสนี้ก็คือมองว่าจะเป็นคือขา A ตรงนี้คือขา B แล้วตรงนี้คือขา C แล้วตรงนี้คือขา X ใช่ไหม คือขา X A น้อย B น้อย C น้อยคือขา X เพื่อลงต่อ A B C มุมมองเนี้ยยังพอลุ้นได้อยู่นะครับ มุมมองเนี้ยจะผิดเงื่อนไขก็แต่เมื่อจริงๆอ่ะคือต้องเบรกขา B ตรงนี้ไปถึงจะผิดเงื่อนไขแต่ผมมองว่าตรงนั้นมันอาจจะดูลึกไปผมเอาแค่ถ้าเบรกโซนนี้ได้เนี่ยมุมมองขาลงอาจจะเสียหายได้แล้วก็หรือถ้าเอาตามกฎจริงๆเลยก็คือไม่ควรเบรกแนว 61.8 ของชุดนี้ เทียบเป็นขา x ชุดนี้ A B C X จริงๆถ้าดูทรงยังไงมันก็ยังไม่เกินก็ยังพอลุ้นได้แต่ถ้าเอาเป็นเกณฑ์ก็คือเอา 61.8% ของชุดนี้ก็คือประมาณเท่าไหร่ครับ2023ซึ่งมันก็อีกไกลครับประมาณโซนนี้2023เป็นเกณฑ์ซึ่งถ้ามองผมมองว่ามาถ้ามาถึงโซนเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะคนละ cycle กับชุดนี้แหละมันน่าจะเป็นการถ้าเป็นการเด้งอาจจะเป็นการเด้ง A rebound B เพื่อลง C มากกว่านะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ใช่ cycle ชุดเดียวกันของนอร์ที่อาจจะลงเป็น A B C X A B C ให้น้ำหนักแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยตอนนี้เริ่มสัญญาณในการ rebound เริ่มดูดีแล้ว ถ้ามีปัจจัยสนับสนุนก็อาจจะมีการปรับตัวเป็นขา segment ย่อก็คืออาจจะเป็นการย่อ เพื่อไปต่อก็คือเพื่อแบ่งท่อนว่าชุดเนี้ยเป็นคนละชุดขึ้นกันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นนะครับผมก็เลยมองว่า ถ้าดูจาก time frame day นะตอนเนี้ย ราคาก็คือยังขึ้นเป็นแท่งชุดเดียวกันนะ เริ่มเห็นมีการพักตัวแล้ว พอ drop มาดู 4 ชั่วโมงเนี่ยโครงสร้างของราคาเนี่ย เริ่มมีการแบ่งท่อนค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือ ตรงนี้เป็น segment ที่1นะครับตัวเป็น segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5ถ้าเรามองในเรื่องของตัว expanding triangle ชุดเนี่ยก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่ามุมมองเนี่ยไม่ได้ break high นะอาจจะเป็นการพักตัว ซึ่งการพักตัวของชุดเนี่ยอาจจะลงมาอย่างน้อยๆก็คือ 38.2% ของทั้งชุดนี้ หรืออาจจะลึกมากกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นการจบของขา C ในภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นนะครับ ถ้าราคา ยังไม่ได้ยังใช้เวลาไม่นานนะมีโอกาสที่จะผมก็เลยมองว่าขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่ยังปรับตัวลงต่อได้อยู่ ยังหาจังหวะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short ได้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชุดนี้จะย่อลงมาอาจจะมาทดสอบที่ 1963 1957 ได้อีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดว่ากรณีถ้าไม่ได้ break high นะครับตรงนี้อาจจะลงมาทดสอบได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูขาตรงนี้กันว่ามีโอกาสจบหรือยังใน segment ที่ 5 นะครับ segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 segment ที่ 4 segment ที่ 5เราไปดูว่า segment ที่ 5 จบหรือยังแต่จุดเริ่มต้นชุดนี้ 1953 นะครับ เราไปดู 1 ชั่วโมงครับ ซึ่งตรงนี้เริ่มมีการแบ่งท่อนแล้วนะ เริ่มมีการแบ่งท่อนอาจจะเป็นคนละ segment กันละ ถ้าเรา drop มาดู 1 ชั่วโมงนะโครงสร้างอย่างที่ผมบอกถ้ายังยืน เหนือในส่วนของโซนนี้ได้ ก็คือย่อลงมายังไม่ได้หลุด low นี้ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าชุดนี้จะขึ้นมาเป็น non หรือเป็น impulse นะครับเดี๋ยวผมขอดู 4 ชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง ถ้าเรามองจาก 4 ชั่วโมงนะครับ หรือเอา day เป็นเกณฑ์เดี๋ยวนะ ถ้าเรารวบสวิงนะครับ ถ้าเรารวบสวิงมองได้ 2 อย่างก็คือมองว่าชุดนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับก็คือ A ปรับ B นะครับ A B แล้วก็นี่คือขา C ซึ่ง C อาจจะยังไม่จบไอเดียที่ 1 ก็คือขา C ยังไม่จบ ซึ่งมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปลุ้น new high และอาจจะมีการย่อตัวลงมา กับไอเดียที่ 2 ก็คือชุดนี้จบแล้วก็คืออาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือ A B C D E อันนี้คือเงื่อนไขคือการจบแล้ว เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของมุมมองเนี้ยราคาไม่ควร break high นะครับ แต่ถ้าจะ support มุมมองนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ play safe จริงๆ ก็อาจจะต้องรอดูราคาในการย่อตัวลงมาหาแนวนี้ก่อน อย่างน้อยๆก็คืออาจจะต้องลงมาทดสอบ 1963 ก่อนที่จะเป็นการ confirm หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นการ เล่นรอบเด้งเพื่อลงต่อของการพักตัวของชุดได้ เพราะฉะนั้นถ้าดูตรงนี้ผมมองว่าไอเดียในการเทรดแบบนี้จะยาก ส่วนตัวก็เลยมองว่า ถ้าจะรอเล่นนะครับ รอเล่นฝั่งส่วนตัวมองว่าเด้งเด้ง sell น่าจะได้ลุ้นกว่า ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นหน้า buy ได้ไหมก็มองว่าได้นะ ถ้าเกิดว่าย่อยังไม่หลุด 1953 เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นอาจจะเป็น non ชุดที่ 2 ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น A B C แล้วนี้เป็น X A B C ชุดหนึ่งแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราลองเช็ค target ของชุดนี้นิดนึงว่าตอนนี้ราคาถึงเป้าไปหรือยัง ราคาก็ถึงเป้าเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการย่อเพราะฉะนั้นเอาโครงสร้างดีกรีย่อตื้นมาก่อนเพราะฉะนั้นการย่อชุดนี้ถ้าจะไม่เสียทรงในการขึ้นต่อนะผมก็เลยมองว่าฝั่งแนวรับนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1971 ถึง 1968 นะครับประมาณนี้ถึงจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ถ้าย่อลึกกว่านี้ระวังเป็นการเด้งคนลงต่อมองประมาณนี้เพราะฉะนั้น เราไปดูกรอบการเทรดของ1ชั่วโมงที่ผมเตรียมไว้ก็คือผมก็เลยมองว่า ในระยะสั้นนะครับตอนนี้ผมมองว่า ชุดนี้อาจจะยังไม่จบ <coughs> อาจจะยังไม่จบก็คือขาชุดนี้ก็คืออาจจะมีการ แบ่งท่อนนะครับแบ่งท่อน กรณีถ้าเกิดว่าชุดนี้นะครับย่อลงมาผมมองว่าน่าสนใจนะสำหรับขาบายก็โซนแนวรับที่ลุ้นเล่นได้คือ1968ถึง1964เป็นโซนที่น่าสนใจสำหรับขาบาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมาลึกเลยก็คือ1958นะครับ1958เป็นโซนที่พอรับได้อาจจะมีเด้งได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะลงมาถึง1951 1951ถึง19โซนด้านล่างเลย1942 1934ที่ผมทำไว้ก็คือกรณีถ้าเกิดว่าชุดนี้มันมีการจบเทรนของการขาขึ้นเพราะตรงนี้มันสามารถเป็น A B C แล้วจบเป็นการปรับตัวลงในภาพใหญ่ได้เพราะฉะนั้นเรามาระวังมุมมองนี้ไว้ด้วยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเทรนชุดนี้จะขึ้นต่อก็คือ A B C อันนี้จะเป็น X ใช่ไหมก็คือไม่ควรหลุดตรงนี้เพื่อจะไปต่อ A B C ไปหาโซนด้านบนเพราะฉะนั้นโซนนะครับตรงนี้จะมีความน่าสนใจมากกว่านะครับลึกๆสุดผมมองว่าไม่เกิน59นะครับไม่เกิน59 64ถึง6 69เนี่ยกำลังสวยในการหาจังหวะเล่นหน้าบายถ้าราคา ย่อลงมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ย มองว่าเทรนชุดนี้อาจจะยังไม่จบนะครับอาจจะขึ้นไปต่อ นะครับโดยการแบ่งท่อนเป็นอันนี้เป็น A B C อันนี้อาจจะได้เป็น ชุดนี้อาจจะเล่นเหมือนกันก็ได้ครับก็คือเป็น A B C ตัวนี้อาจจะเป็น โทษครับตัวนี้มันเป็นชุดเดียวกัน A ขึ้นไปเป็นเนี่ย A B C แบบนี้ตัวนี้ก็อาจจะมี A B โทษครับตัวนี้อาจจะมี A B C แล้วก็ขึ้นอีกชุดหนึ่งก็ได้นะมาหาตรงนี้แล้วค่อยย่อ เพราะฉะนั้น ถ้าขา sell จะ play safe ผมก็เลยมองว่าส่วนตัวนะถ้าจะรอเล่นหน้า short ผมรอดูตรงนี้ก่อน1988ถ้าเป็นโซนแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็1994เรามารอดัก short ที่ฝั่งที่เอาโอกาสที่จะจบขา C ตรงนี้หรืออาจจะจบ non ถ้าราคาขึ้นเลยผมมองว่าหน้า sell น่าสนใจนะ1988ถ้าไปได้ไกลสุดก็คือ2007ถึง2018แต่ผมมองว่า น่าจะยากเอาแค่ระยะสั้นผมมองว่าแค่โซนนี้1988 1994 1998เนี่ยเป็นโซนที่น่าจะจังหวะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short ได้ถ้าราคาขึ้นต่อเลยแต่กลับกันถ้าเกิดว่าราคาลงมาทดสอบแนวนี้แล้วไม่หลุดนะครับ ฝั่ง sell ตรงนี้ต้องระวังนะเพราะว่าราคาอาจจะขึ้นเป็น non ที่2ได้ก็คืออาจจะเป็น A B C X แล้วขึ้นขา A นะครับ ซึ่งอาจจะได้เล่นรอบย่อของขา B ถ้าเกิดว่าโชคดี แต่เรายังไม่รู้นะว่า A มันจะยาวถึงไหน อันนี้ก็คือข้อควรระวัง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราลุ้นได้ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยถ้าถามว่าเล่นหน้าไหนผมส่วนตัวมองว่าเด้งขึ้นมาหาจังหวะเล่นหน้า sell มีโอกาสที่จะได้ทำกำไรได้สูงง่ายกว่า ส่วนถ้าย่อมาก็คือรอดูแค่โซนนี้ ถ้าไม่หลุดโอเค มีแท่งเทียนกับตัวลุ้นเข้าไปได้เลย ประมาณนี้สำหรับตัวทองคำก็หวังว่า จะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆท่านไม่มาก ก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ